ครูดีสร้างคนดีกี่ล้านวิธีครูยืนยันที่จะทำ เรื่องวัยมันไม่สำคัญแม้ต่างรุ่นกันแต่ใจเราไม่ต่างเลย ถ้าย้อนคืนวันเดือนปีชีวิตครูนี้ก็มันเหมือนกับเธอ ตอนนี้สิ่งเดียวที่อยากประสบพบเจอคือเห็นเธอ เติบโตและมีชีวิตที่ดี
ตอนที่แม่ครูสอนเนี่ยเขาเคยด่าเคยว่าเปิ่นโคตรเปิ่นเกลียดเปิ่นประเดี๋ยวนี้นะโอ้ยเป็นสมบัติที่ล้ำค่าเลยที่เปิ่นเอาให้เฮา แม่ดีใจตึงวันนี้แม่อยู่ได้มาไอ้กับแม่จบป.4 แม่จะไปหากินอย่างลูกอันนี้แหละแม่ยึดมาตลอดจนถึงบัดเดี๋ยวนี้
ศิลปะกับพื้นบ้านล้านนากับพี่น้องเอาอาเฮาต้องช่วยสืบสานเอาไว้สอนลูกเอาไว้สอนหลาน ดีใจตัวข้านี่นั้นเพราะว่าแม่นี่ก็ได้หันเฮาจะได้สืบสานเอาไว้ตามนั้น
ตอนเริ่มต้นเนี่ยแม่ก็มีใจฮักเนาะแล้วแม่ก็เลยไปเรียนซอกับแม่ครูคำปันเมืองป้าวตอนนั้นอายุแม่13ปีนะเจ้าศึกษามาเรื่อยๆแล้วก็อยู่กับเปิ้นมาเป็นเวลาหลายปีเหมือนกันนะเจ้า ครอบครัวของแม่ทำให้ทำสวนทำให้ทำนาเนี่ยนะเจ้าแล้วก็ทีนี้มาแม่ก็มาคิดว่า ตัวเก่าเนี่ยจะมาทำให้ทำสวนนี้อีกตลอดไปก็จะมีเงินให้พ่อให้แม่มา ทำมาหากิน เฮาก็ต้องทำมาหากินให้พ่อให้แม่เปิ้นก็แก่แล้ว แม่ก็เลยลงมาอยู่ที่เจียงใหม่ แม่ก็ไปเรียนเปิ้นก็ ถวายครูบาอาจารย์เนาะถวายครูบาอาจารย์แล้วเรียบร้อยเปิ้นก็จะมีเจ้าซอมันจะมีอยู่ด้วยกันไม่ยิง6คนนะแล้วก็เปิ้นก็พยายามที่จะเขียนบทเดียวนะบทน้อยเดียวนะเอามาให้แม่ซอเอามาสอนหมู่ลูกศิษย์ของเปิ้นเปิ้นก็จะเอามาให้นั่งสอนว่าซอได้ก็เฮาทำนองเป็นอย่างใดขึ้นลงเป็นอย่างใดจะแยกอย่างใดอันที่จะได้ทำนองนี้มาแล้วตอนแรกๆนี่ยังไม่ได้ตั้งเชียงใหม่แต่ซอละไม้ก่อนซอละไม้เปิ้นก็สอนให้จิมเดียวนะอันนี้สมัยแต่ก่อนเปิ้นฮ้องว่าจิมเนาะ เปิ้นก็อยู่เขียนสอนว่าเม็ดมันอยู่ในป่าบะจี้ข้าแข่งว่ายังได้กินปี เขาว่าหมีมันอยู่ในดงเจื้อสัตว์นาโขนยังหูได้กินเพิงเพิ่นว่าแห่มันกระตึกที่เห็นป่อเจ้านกกระเตนมันยังตายถูกเกิงเป็นวับเป็นวังเลิกอยู่หันเอิงเมืองเป็นติเล่นป่าต้องงาป่าเลิงอย่าเจ้าแล้วเปิ้นก็สอนเฮาอย่างอี้ให้เฮาจำบทนี้ให้ได้ถ้าเฮาจำบ่ได้เปิ้นบ่ฮื้อนะแถมบทนะเปิ้นก็จะฮื้อเฮาเตื้อ เปิ้นให้เฮาจำได้แล้วเฮาก็พยายามเก็บไว้ตะน้อยตะน้อยอ่ะเปิ้นจะสอนตะน้อยเตื้อบทเตื้อบทเตื้อบทไป
ซอพื้นเมืองล้านนาหรือที่ชาวพื้นเมืองล้านนาเรียกกันว่าซอคือรูปแบบของการร้องเพลงที่ชาวพื้นเมืองล้านนาใช้ขับกล่อมคลายทุกข์โดยจะมีคำเรียกผู้ร้องเพลงซอว่าช่างซอการแสดงซอแต่ละครั้งจะใช้ช่างซอมากกว่าหนึ่งคนโดยจะโต้ตอบระหว่างชายหนึ่งหญิงหนึ่งเรียกว่าคู่ท่องและมีดนตรีบรรเลงประกอบกับเสียงปี่แทรกกับทำนองหรือเสียงเพื่อให้เกิดความไพเราะยิ่งขึ้นหรือในบางครั้งอาจจะมีซึงและสล้อร่วมด้วย
บทหนึ่งนี่นะมันจะมีเป็นหมวดทักหมวดเมาหมวดฝันหมวดแก้วหมวดคานมันจะเหมือนกันบางตอนนี่มันก็มีซาวกว่าตอน ซาวกว่าตอนเนี่ยสมมุติว่าซาวกว่าตอนสมมุติซาวตอนน่ะเขาก็จะต้องได้คน10ตอน10บทบทหนึ่งก็สักเทื่อก็มีนะ เอาแล้วแต่ ที่เฮาจะกินหากินแต่เนี่ยก็ให้เขาได้ให้เขาเก่งเนี่ยเขาก็ต้องซอเป็นชั่วโมงได้อะตอนอยู่ตัวแม่ครูนี่แม่อยู่ได้3ปี3ปีนี้ก็คือว่าเฮาก็ทำงานได้เลยงานบวชงานขึ้นเฮือนใหม่งานผ้าป่างานกฐินงานทุกสิ่งทุกอย่างเปิ้นก็แม่ครูเปิ้นก็อย่ารับฮับว่าเอาเลือกเอาเนี่ยมีเนี่ยจะเอาไผเปิ้นก็มาจี้เอากับแม่เนี่ย แล้วก็แม่ก็ถึงได้เป็นจ้างซอลูก จนถึง506 507 508แม่ก็มาตั้งตัวอยากให้มาเป็นตัวเอง อยู่ที่เชียงใหม่จนได้อยู่กับพ่ออำนวยกลำพัดพ่ออำนวยเพิ่นก็ พยายาม ช่วยเฮาตลอดเพื่อเฮาได้มีงาน ตั้งแต่นั้นมากะ รับงานมาตลอด คนที่จะเป็นจ้างซอได้มันไม่ใช่ง่ายๆนะลูกเฮาจะต้องพอคนว่าเปิ้นฮักเฮาก่อเฮาจะมีเสน่ห์ตรงนี้ก่อแล้วเปิ้นสนใจเฮาก่อ ถ้าเปิ้นบ่นิยมเฮาเฮาก็มันไม่เป็นจ้างซอพศ511นี่ก็แม่อยู่ไปปุ๊บเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาแม่มีละ แม่ก็เลี้ยงลูกศิษย์ลูกหาได้ละพอดีศรีสมเพชรหนึ่งเปิ้นเปิงใจแถม มาตั้งเป็นศรีสมเพชรหนึ่งอยู่ด้วยกันแถมอยู่จากนั้นมาปุ๊บมาตั้ง ลูกแม่ปิงลูกแม่ปิงพอดีมีลูกศิษย์เลยขอเป็นตัวส่วนตัวของแม่แม่มาตั้งคณะเมืองบัวตองเมืองปาว เวลาแม่ทำงานนะแม่ตอนนั้นแม่ยังขายลาบขายแกง <laughs> ออมอยู่ที่บ้านนะตั้งร้านเปิดร้าน เอาแม่มีเวลาเนอะสู่เขานั่งซอฮั่นนี่นะนั่งซอฮั่นแล้วแม่จะเป็นคนฟังทำนองฟังว่าคนนี้เสียงเป็นจะได้ ออกหมดเลยอ่านออกหมด มีลูกศิษย์เนี่ยแม่จะบ่ปล่อยถ้าโมฮัมดีแม่มาเอาออกเถอะว่ามันซอบ่ได้ถ้ามันขึ้นผามได้ปุ๊บเนี่ย แม่ปล่อยละ
ปี 2544 ทำงานประจำนะครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราก็ว่างเสาร์อาทิตย์ เอ๊ะทำยังไง ก็เลยหากิจกรรมทำนะครับโดยตัวเองเนี่ยชื่นชอบในเรื่องของซอพื้นเมืองอยู่แล้วครับผมก็เราเห็นคนที่เขาขึ้นไปแสดงซอนะครับเอ๊ะทำไมเขาเก่งจังเลยเขาสามารถที่จะพูดได้ เขาสามารถที่จะด้นกลอนสดได้ในเรื่องราวที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับเป็นกลอนโต้ตอบกันระหว่างชายหญิงเนี่ยปฏิภาณไหวพริบทำไมเขาทำได้ ทำไมเขาเก่ง เราอยากเป็นแบบเขาบ้าง ก่อนที่จะมาเจอแม่บัวตองเนี่ยก็ไปมาหลายท่านแต่ด้วยเวลา ไม่ได้ แต่มาเจอแม่ครูท่านก็นัดมาที่บ้านนะครับแม่ก็นะครับถามว่าสนใจจริงไหมจะทำจริงไหมถ้าแน่ใจถึงจะรับแต่ถ้าไม่แน่ใจถ้ามากันเล่นๆเนี่ยอย่ามา แต่ว่าของเราเข้ามาเนี่ยเราแค่ศึกษาเรียนรู้เท่านั้นเองแต่เอาไปเอามาตอนนี้ก็คือ ถือเป็นอาชีพไปแล้ว การสอนของแม่เนี่ยนะครับจะสอนเป็นตัวต่อตัว คำต่อคำบทต่อบทไม่ได้ตรงไหนเอาใหม่ซึ่งแรกๆมาคือเราไม่เคยมีความรู้ในเรื่องนี้เลยเราไม่เป็นเลยเราร้องไม่ได้แค่หนึ่งบทเนี่ยนะครับใช้เวลา1อาทิตย์ ตอนนั้นมันมีเทปคาสเซ็ตอยู่นะครับบันทึกเทปไป ครับฟังว่าแม่ครูขึ้นแบบนี้ลงเสียงแบบนี้ฝึก ร้องบ่อยๆความคุ้นเคยมันก็จะมีขึ้นแต่เดิมนี่คือเราต้องฟังแม่ครูซอแบบนี้เราก็ขึ้นเสียงตามปัจจุบันนี้ก็คือ มันมีแม่แบบมันมาอยู่แล้วก็เป็นการง่าย แม่จะไม่เคยต่อว่าหรือว่าไม่เคยตำหนิในขณะที่ทำการแสดง แต่พอลงจากเวทีหรือว่าอยู่กันสองคนเนี่ยแม่ก็จะบอกว่าอ๋อมันต้องไปแบบนั้นมันต้องแบบนี้นะครับผม
มีความสนใจนะครับตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีละนะครับอยากจะเรียนรู้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ วรรณกรรมหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับค่าวจ๊อยซออะไรพวกนี้นะครับเลยลองตัดสินใจเราไปเรียนรู้ว่า เราจะพอที่จะเรียนไหมถ้าเราอายุถึงขนาดนี้นะครับ ก็แม่ครูท่านก็รับ ให้เรียนกับแม่ครูด้วยนะครับผมพอที่เริ่มที่จะจำอะไรได้เนี่ยแม่ครูก็เปิดโอกาสให้เลย นะครับเวลามีงานแสดงมีการแสดงอะไรที่ไหนเนี่ยนะครับแม่ครูก็จะพาไปด้วยเราก็ถือโอกาสนั้นนะครับขึ้นแสดงกับแม่ครู เวลาไปซอเนี่ยนะครับก็จะไปเป็นเขาเรียกบอกว่าเป็นคู่ลงผาม ก็คือส่วนใหญ่ก็จะซอกับแม่ครูแม่ครูก็จะลำดับอายุว่าตัวละคร คนนี้เนี่ยนะครับคนคนนี้เนี่ยนะครับลูกศิษย์คนนี้คนนี้นี้จะ ดำเนินบทละครตัวไหน เสน่ห์ของช่างซอแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเสน่ห์ของคนที่ซอแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันการเรียนซอเนี่ยเป็นของที่ยากแต่ว่าเรานะเริ่มต้นจากที่เราไม่รู้อะไรเลยแต่ถ้าปัจจุบันเนี่ยนะครับ แม่ครูสั่งสอนอบรมเรามาเนี่ยนะครับเราสามารถ ยืนได้คนเรียกเราว่าช่างซอสามารถดำเนินการซอในงานต่างๆพิธีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งนั้นก็เกิดความภาคภูมิใจ
ตอนนั้นเป็นงานไหว้ครูของแม่ครูค่ะพอก้าวไปปุ๊บก็เห็นบรรยากาศ เสียงจ้อยเสียงซอก็เลยให้คุณป้านำไปฝากเป็นลูกศิษย์ของแม่ครูบัวตองค่ะหลังจากนั้นมาก็มีใจรักแล้วก็ผูกพันสมัยก่อนนะรุ่นที่แม่ครูไปเรียนกับแม่ครูอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการ ทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านเพื่อที่จะได้วิชาเราก็เลยเอาข้าวสารเอาอะไรมา เหมือนกับมาให้ด้วยความเต็มใจนะคะไม่ใช่ถึงกับที่จะต้องมาแลกความรู้เพราะว่าแม่ครูบัวตองเนี่ยแม่เป็นผู้ให้อยู่แล้วค่ะ วิธีการสอนของแม่ครูค่ะ แม่จะเริ่มพูดก่อนเล่าประสบการณ์ของคุณแม่ก่อนหลังจากนั้นก็เอาบทซอที่คุณแม่ไปซอมาให้ดู ถ้าสนใจบทนี้ ยังไม่เหมาะสมเดี๋ยวแม่จะบทนี้ให้ดูก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มจากวิธีการจดเสร็จแล้วแม่ครูก็จะมีการยกตัวอย่างก็คือร้องเป็นตัวอย่างหลังจากนั้นมาก็คือเคาะจังหวะแล้วก็ให้เราศึกษาตามแม่ครูหลังจากนั้นก็ร้องตามท่อนไหนผิด ท่อนไหนไม่ถูกแม่ก็จะแนะนำทีละท่อนทีละท่อนแม่ก็ต้องอย่างนี้นะขึ้นแบบนี้นะทำนองนี้ใช้เสียงแบบนี้นะใช้สำเนียงแบบนี้นะถึงจะถูกต้องค่ะ ไปทุกงานแม่ครูจะเอาตามไปทุกงานเลยค่ะไปทุกงานไปดูประสบการณ์ก่อน เอาเลยงานไหนขอให้ขึ้นเวทีก่อนขอให้ว่าก่อนให้เราชินกับเวทีชินกับสถานการณ์นั้นๆสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราก็คือครูพักลักจำที่เราจะได้จากแม่ครูว่าแม่ครูน่ะ ใช้สำเนียงยังไงซอแบบไหนเอาใจผู้ฟังยังไงค่ะได้วิชาความรู้จากแม่ครูมา ที่มาเผยแพร่และสืบทอดให้คนรุ่นหลังที่เราได้มาเปิด แหล่งเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้ซอพื้นบ้านล้านนาตรงนี้ที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสให้มาเราก็ให้โอกาสตรงนี้ไปให้กับคนรุ่นหลังต่อไป
ขอบคุณนักนักหลายหลายตึงยิงตึงใจที่มากันวันนี้
เฮาอยู่กันเนี่ยรวมกันอยู่เนี่ยเหมือนในครอบครัว เวลาสอนอย่างไปเขาบ่เคยดื้อเขาบ่เคย เถียงเขาบ่เคยว่าอย่างสักอย่างแต่ว่าแม่ความภูมิใจแม่เนี่ย ดีใจให้ลูกก็เพราะว่า สามารถเก็บเงินตรงนี้เอามาปลูกบ้านได้ซื้อบ้านได้ซื้อแปลงอย่างไร สำเร็จหลายคนแล้วแม่เดี๋ยวนี้แม่ดีใจขนาดตึ้มมีอย่างเต้าจะขอบคุณนะจ๊ะ
บะเกา
อยากขอบคุณแม่ครูนะครับผมที่ยอมรับเราเข้ามาเรียน เมื่อ 20 ปีก่อน จะทำหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะทำไม่ได้ <laughs> จนกว่าไม่มีกำลังจนกว่าไม่มีแรง
ก็จะนำเอาความรู้นะครับที่แม่ครูคอยอบรมคอยสั่งสอนเรานะครับสอนลูกศิษย์เราอีกทอดหนึ่ง
เอาจริงๆแล้วซอของเราน่ะไม่ใช่แค่จะอนุรักษ์อย่างเดียวมันเริ่มสูญหายแล้วเราอยากจะสืบทอดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะทำสุดความสามารถ
บ่ว่าสายน้องตึงบ่ว่าสายปีของอย่างอี้เฮามาตวยก่อน คือสืบเจนหลานเจนลูก
ครูบัวตองแก้วฝั้นในวัย 73 ปี ในฐานะผู้อนุรักษ์ ศิลปะซอพื้นเมืองล้านนาไทย ยังคงมุ่งมั่น และมีปณิธานอันแรงกล้า ผลิตผลงานเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนรุ่นหลัง ได้ศึกษาถึงวัฒนธรรมพื้นถิ่นของชาวล้านนาต้นแบบด้านวัฒนธรรม ที่ยังคงมีลูกศิษย์ผู้สืบทอดความรู้ และถ่ายทอดวิชาให้กับคนรุ่นหลังจวบจนปัจจุบัน
นอนายเขาเป็นคนเมืองบ่ฮือได้ทำลายวัฒนธรรมไทยเฮาด้วยกันสานต่อ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์